เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมก็มาชี้เป้าบ้านพร้อมอยู่ท่านผู้ชมเลือกซื้อเลือกอยู่ครับ เป็นบ้านสไตล์บ้านสวนครับ พื้นที่หนึ่งไร่หนึ่งงาน เก้าสิบ ตารางวา มีพื้นที่ไว้ทำสวนปลูกต้นไม้ไว้นานาชนิดครับ เลี้ยงสัตว์เลี้ยงปลา มีบ่อเลี้ยงปลาด้วยนะครับ บ่อเลี้ยงกบก็มีพื้นที่สำหรับเลี้ยงไก่ก็มีครับ เหมาะสำหรับพักผ่อนหย่อนใจทำไร่ทำสวนยามเกษียณได้สบายๆ เงียบสงบเป็นส่วนตัว แต่ไม่ไกลแหล่งความเจริญครับ เดินทางสะดวก ท่านใดสนใจก็ไปดูสถานที่จริงประกอบการตัดสินใจก่อนครับ เพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง แปลงนี้อยู่อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะครับ ใกล้ตลาดใกล้ร้านค้า เข้าไปจากถนนใหญ่นิดเดียว เป็นบ้านไม้ครับยกพื้น บ้านอย่างสภาพดีอยู่นะครับ พร้อมอยู่ได้เลย สวยสะอาดไม่โทรมครับ บรรยากาศดี เปิดขายในราคา หนึ่งล้านห้าแสนบาทครับ อยู่ในอำเภอเมืองครับ แปลงนี้ จังหวัดขอนแก่น เบอร์โทรเจ้าของใต้คลิปเรียบร้อยนะครับ จะนัดดูที่ดูบ้านหรือจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม ติดต่อกับเจ้าของโดยตรงได้ ถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิป หรือกดที่คำเพิ่มเติมใต้คลิปได้เลย สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจให้ด้วย สวัสดีครับ